สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็จะพามาปั้นดอกกันอีกแล้วนะ มาเริ่มกันที่ลงสีขาวนมก่อนเลยค่ะหนึ่งชั้น ต่อมาใช้สีตลับในการ ombre นะคะ สีที่จะใช้วันนี้จะมีความพีชๆติดชมพูนิดนึงนะคะ มินก็เลยต้องผสมสีเอานะจ๊ะใช้สีขาวในการเจือสีนิดนึงนะคะ
จะใช้
ให้มันดูแบบพาสเทลขึ้น เมื่อได้สีที่ต้องการเราก็นำมา tap ลงบนหน้าเล็บได้เลยจ้า จะลงหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ตามแต่ความเข้มที่เราต้องการนะคะ ต่อมาใช้ลูกแก้วของ เอ เอส ลงไปนะคะ เนื้อของตัวนี้จะมีความเป็นเม็ดทรายวิ้งวิ้งนะคะ เสร็จแล้วใช้แม่เหล็กดูดให้ขึ้นเงาตรงปลายค่ะ เจลปั้นที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นของมอนยาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะค่อยๆปั้นไม่เร่ง speed คลิปนะคะ ให้ทุกคนค่อยๆดูค่อยๆทำตามกันได้นะ หลังจากเขาอบเสร็จแล้วเราก็จะนำมาลงสีต่อเลยนะคะ สีที่ใช้ลงก็จะเป็นสีตลับนะคะ จะเป็นโทนชมพูอ่อนด้านบนสีพีชนะคะ ก็ลงบางๆนะคะ ค่อยๆเกลี่ยจากกลางกลีบไปหาปลายกลีบนะคะ ตกแต่งตัวดอกเสร็จก็จะมาติดอะไหล่เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ งานวันนี้หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจให้มินด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย